หัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข นิททุกโข โหมิ ขออย่าได้มีทุกข์
อเวโร โหมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อน อนีโฆ โหมิ ขออย่าได้มีความลำบาก สุขี อัตตานัง ปริหารามิ ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิด
สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด สัพเพ ปาณา สุขิตา โหนตุ สัตว์มีชีวิตทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด สัพเพ ภูตา สุขิตา โหนตุ ภูตทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด สัพเพ ปุคคลา สุขิตา โหนตุ บุคคลทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด สัพเพ อัตตาภาวะปริยาปันนา สุขิ
ตา โหนตุ
ผู้นับเนื่องในอัตภาพทั้งปวงจงเป็นสุข สัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันออกจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศทักษิณจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศหรดีจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันตกจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศอุดรจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศอีสานจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องต่ำตลอดจนถึงอเวจีจงเป็น
สุขเถิด
สัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องบนตลอดจนถึงพรหมโลกจงเป็น
สุขเถิด
ปุญญัสสิทานิ กตัสสะ ญาณัญญานิ กตานิ เม เตสัญจะ ภาคิโน โหนตุ สัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว
ในบัดนี้
และแห่งบุญอื่นที่ทำไว้ก่อนแล้ว Yandāni me kataṃ puññaṃ tenanenudisena ca, khippaṃ sacchikarayyāhaṃ
Dhamme
lokuttarena vā. บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว
ในบัดนี้
เพราะบุญนั้น และการแผ่อุทิศบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้ง ซึ่งโลกุตตรธรรมเก้าในทัน
ที
Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se.
Iminā
Puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ Brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลก
บาล
Yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกถ้วนหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญพ้องที่ข้าทำ จงช่วยอำนวยสุภผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรชม